สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ อาทิตย์นี้มาพบกับครูติ๋มนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ท่องแดนอาเซียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแดนอาเซียนเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้คือเครื่องหมายของกลุ่มในประเทศอาเซียนนะคะ เรามาดูว่า ธงชาติของกลุ่มอาเซียนนี้ หมายถึงอะไรนะคะ ธงชาติอาเซียน มีสัญลักษณ์คือต้นข้าวสีเหลืองสิบต้นมัดรวมกันไว้ หมายถึง ประเทศสมาชิกร่วมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคงนะคะ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ ต่อไปนะคะอ่าคำขวัญของอาเซียนนะคะหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์นะคะหนึ่งประชาคมหมายถึงการรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวของประเทศชาติประเทศต่างๆในอาเซียนตะวัน ออกเฉียงใต้นะคะ ในกลุ่มอาเซียนก็จะมีเพลงประจำอาเซียนคือเพลงวิถีแห่งอาเซียนใช้ในการเปิด ประชุมสุดยอดอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ที่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ภาษาในกลุ่มอาเซียนของเราภาษาที่ใช้ภาษากลางที่ใช้ในการติดต่อประสานระหว่างประเทศ สมาชิกอาเซียนคือภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ เป็นภาษาเป็นภาษากลางที่ใช้ร่วมกันนะคะ สำหรับหน่วยนี้ จบแล้วนะคะท่องแดนอาเซียนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ